เจ้าของฟาร์มปลานิลสายน้ำไหลในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาช่วยกันใช้สวิงช้อนปลาที่ตายขึ้นจากบ่อ เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่าปลาทยอยตายโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เบื้องต้นก็แก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อทั้งหมด 11 บ่อที่มีปลาอยู่กว่า 70,000 กว่าตัว ส่วนค่าเสียหายนั้นก็ยังไม่สามารถประเมินได้เพราะว่ายังคงมีปลาทยอยตายอยู่เรื่อยๆครับ ล่าสุดนายอมรชุมช่วยครับนายอำเภอเบตงพร้อมกับนักวิชาการประมงศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลาลงพื้นที่แล้วครับโดยทางเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดยะลาได้นำน้ำในบ่อมาตรวจเบื้องต้นพบว่าคุณภาพน้ำปกติไม่มีสารเคมีหรือว่าสิ่งแปลกปลอม แต่หลังจากนี้เดี๋ยวจะนำซากปลาที่ตายไปตรวจสอบบริเวณเหงือกเพิ่มเติมสำหรับปลานิลสายน้ำไหลถือว่าเป็นสินค้าคุณภาพสูงของอำเภอเบตง มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 300 บาทปลานิลสายน้ำไหลที่เบตงเขามีเอกลักษณ์เฉพาะเพราะว่าเขาเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนหรือว่าน้ำไหลซึ่งการเลี้ยงปลาด้วยระบบนี้จะทำให้ปลาได้ว่ายน้ำตลอดเวลาทำให้มีการพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้ออยู่เสมอครับปลาที่ได้ก็เลยมีไขมันต่ำ เนื้อแน่นแล้วก็หวานที่สำคัญไม่เหม็นโคลนไม่เหม็นคาวบางคนจึงนิยมรับประทานแบบดิบหรือว่าซาซิมินั่นเอง